ดอกหั่งนะทั้งหอมทั้งงามใช่ไหมใครทำดกไม้ด้วยฮงแต่งามเลยพี่น้องหอมหอมหอมดอกจิกคิดฮอดความหลังหอมดอกหัง่งคิดฮอดความเกา่าหอมดอกคัดเขา่ารู้สึกว่าเถาวโบเป็นพี่น้องเลยสบายดีทุกคน h e l l ลดอกหัง่งทุกคนมีกลิ่นหอม หมอมเลยก็ซีนางามพีม่น้องซีเหลืองงามงตรงๆเลยแต่ก่อนยังหน่อยเนะเอาไปประดับผมเนาะคือแบบว่าเห็ดหอยแล้วก็ใส่ผมงามนีทุกคนดอกไม้สีเลืองหูเลย<ะ>ทุกคนเป็นแต่อยากหัวแหงว่าจะพากันไปเก็บพักอันไปเบิ่งดอกฮังลแล้วลราบะทีนมาพองวัวมันมันคาเสือกมันหลักเขาสวนเ่าเขาไร้เถื่อไร้ที่เลวพี่น้อยป,ปลูกมันอาจารย์บริย,ยังมันบอกว้จับกระยังมันบวแมนเจ้าของมันจีหับเขาปล่อยทัย้งเสือกไปเลย มันมันเด่นนะมันอังเดยนมันหัดแขนเลยปล่อยมันหลุดลอยนาสิกนาสิถึกบ่วงอีพ่อตั้งแต่เศร้าพุ่นนี่นะเสืเขื่นนะเสือขื่นละเจ้าขาวมันมาหายจับได้ขาอย่าไปจ่ายมันโมเมนต์งอเขามันหัดแข็งหัดขาน่ะมันบริคุ้มขาอมิดมันน้ำยุตาคอนอะกันล่ตาข้อมันตาเสือกตาข้อมันปล่อยมันหลุดลอยเสือกมันพุยผุยหนึ่งไปหลุดไปไปเมื่อเฮือนบ่วยอย่ามาเข่าอีเด้อ เขาเห็ดบ่วงไห้กันแน่เออเงาหน่อยนะมันถาอ้ายมันไปเนาะสงสารเงาหน่อยก็เลยปล่อยมื่อื่นก็มาเขือกับมาเขาอเขมือเขมือมันนี่แม่ถ้าปลูกในทวดน้ำเขมือนั้นใครตัวนี่แม่ตัวก้นเพื่อสซีปลูกได้เพื่อสซีมันใหญ่มันจะไปคาต่อใหม่ที่ไหนแม่กรตายเผือดซปลูกมันใหญ่บางแน่เรือตะพางบางอือกับบางอือมันกินมันกินจนเบิดเลยเขาไปกินเขมือมันเข่าไปไดน ป้าอีพอเราเห็ดหัวอ้อมไหวแล้วมันย่ยงเขาอยู่พี่น้องเขาอ pues, uh ันนี้เลยอีพอเราเห็ดบวงไว้เห็ดบวงมันเป็นงวเขาจับปล่อยมาแต่ว่ามันมันหมุนหัวนะพี่น้องแก่งกีดงวน่ะก็มีหัวอยู่แด่บวมนะบ่มแต่ว่ามันเขาไปได้อีพอเห็ดบวงไหวใช่มันเนาตัวนั่นก็เป็นห่วงเขาได้เมือนำกัรบวมเนงวปลาติมปลาสองบอกอามันคือเป็นห่วงน้องมันเด่นอ่ะเออได้เมื่อแล้วมันแลนเด็บเมันแลนป้าน้องให้ย่างน้องอยู่เป็นหมู่ผัด โอ้หผัว,ว,วเอาประน้องได้สะแน่น้นองในหน,น่อยหนึ่งนะเห้ยอ,องอยเนหมเ่บัดตอนเฮอ,อ,อยเฮ้อเฮ้ยเฮ้ยแล้ยเฮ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 ้ยเ้าเฮ้าเฮ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ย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 เก้ยเฮ้ยเฮ้ย้นเกอยเฮ้ยเเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เ้ยเฮ้ยเเฮ้ยเอยเฮ้ยเฮ้ยเฮยเื้ยเฮ้า,าเขา,เายากเก้ออยเฮ้เพเฮ้ย อ่อยงวลพี่น้องจังซีเมืม่อหรืบอลลูกงอหน่อยเออย็นมาครบอยู่ไปตามธรรมชาติมนละอกับถอยยังไงเจ้าของอนเเาไรมันจะตื่นเติบที่ได้ข <c oughs> ัินน่ กับโบกินดองพี่น้องอย่ามาเก็บผักกระโดนหลับศีนเพราะว่าส่วนนี้ผักมันหลายกินะอร่อยใครเอาก็เอาหมดเพื่อนๆบอกบอก็ยังอเอาคนตีใจเ้ามหมักหรือว่าคนที่เ้าเลือกแหละมันจึงอยู่น้ำจังพอใจกาเทาผู้อื่นเลือกให้อยู่น้ำจะขเขาขาดใจเ้าเหลือกเองผักกระโดนอ่อนพี่น้อง กินก <mondo> <flix> ับอย่างตัวคนนี้เสหมากมันำเลยได้หมากมันบ่อแล้วดอกมันพเสียวหมากมันนี่ดอกมันอบดแสบมันขวกับเะ่เก็บไปหลายๆอยู่กรุงเทพบมีักกระโดดน่ค่ะดเออจิ้มันกันีหอมข้างน้าสิเป็นอืม โดนดูดคุปเนแค้ี้คือทันเป็นอะไราจะเป็นขาปปมทุกคนขาต้นเออแม่งขาต้นเออขาต้นเออฮอบไม่คิดแมงดานจะยังนอนนะเสียบค้างเสียหาแล้วกันบินตี้ตื้บวหอยของบหอยดือบันไดขวงเลยใส่ขัตอตีปลาเยตอต้นเมื่อปู๊บเด้ยะ ต้นหันกรเกิดใหม่ไอ้นี่นี่ไอ้นี่กลองไปยังมียังเจ้าพักกระโดนกุ้งพักกระโดนพุ๊พักกระโดนมันบ่หยากหรอวพักกระโดนห้ามือทุกคนอืมหอมแองค่้าวชิคือไปเบิร์ดไดยุ่นลายขวดเลยจะกระแบ่งกินน้างกินกันยังกินกับหอมอย่างหมดแดงเสะไปทุกคนแล้วมื้อนี้กินบ่ไรกินลายพูนท้องกินผงกินยังไปกินนมเนาะแต่ก็กินกินเผาขิงเนาะ หอมแมงแครนป่นกินกับแมแงแครนด้วยนะน่าจะร้ายใช่ไหมหสีเขียวกับสีขาวตัวไหนแสบ,บ,บส,บสีขาวแสบกว่าสีแดงก็ใช้บัวฟ้าสีขาวนะบัวฟ้าสีแดงบัวฟ้าแห้งดี๋ยวนี่ดีนี้บัวฟ้า ก็ละเมื่อกินเตินดองกลาบสินมาเก็บผักกะดดนค่ะแลก็ร้อยกินดองแลยเากินดูไนี้เราอดมาไว้เก็ะพักจะกินสิสินมสินง้วสินไก่สินเป็ดสินแต่ลายที่สุดละาปเก็บลายกระมูไปนี่หรอไ่ังนะคะมได้ัน้าๆไม่ไดมาพอมาสนมงเลยี่าเอาไว้จะเกิดอ่ ไคสดเช่เขาใช้ใคบอนบ่อหอดนี่หอดดุมกันบางทีถกินนองใบสมุนไพรยังาเราหอดยามอื่นออกยามเลยเนาะลำบากเลยแอบบยากเหรอกิดลุนะบยากคินกินน ไอ่มดาลองกินแล้วนะหอมันหอป้ากินนะคือวานิลลาวานิลาจบๆมันหวานไม่ได้ไบีบนาหวานมันออกเปดนาหวานก็มีมีหวานอันนี้น้องเอาเล็บจิกกันใอญ่กินเย็นๆแบบกินเยอะบื่งกาแฟ โอ้ยจบแล้วดอมเนะนี่บอเอาหม,ามักเรื่องเองนี้เง็นโมชมไ <c oughs> ปเราบกกั <c oughs> น,นี่คือสิ่สงไม่แช่นะเององ าจองใบมันต้องมจยิ้เมเป็ดอีกวอีมันแตกแล้วมอมันแข้งเอนี่ซนเข้าไปในเห็ดแต่มันเปไดนะฮะถุกหรือมันแตกนกินลำบากคม่ดกับวันมาทีมาที่ันกรตาบัวหัวใช่ไหมต้นมักสมอง บอสิเมื่อเลยเ่าแปรพยายามกินมะสมมงพี่น้องมาอเวรนี่อะแกเป็ดเหรอโห่ป้าพี่น้องโห่ป้าพี่น้องเพราะงั้ก็กลัวอยากกินมันทิ้งแคลไปแคลเลืองเหลืองเดะยางวันนี้นี่เหลืองเหลืองเดะอันนี้มันคลายขึ้นกับหมากอันนี้มีหมากมัาจาสมุน ยังยังมาเรากินต่ในีหน่อยเขาเคยกินนะกกินเลยกินร้ายไรแบบนั่งกินนั่งกินเลยห่างอ๋อครับแต่ลองกินมันมาถามบัวแสบทอมากมังคุดคล้ายขึ้นมาขึ้นมงคุดเนาะส่งจะได้กระเทีทเกลือมาทำได้กินบมูใทุกคนเอาเกลือมาแทนน้ำมันกินแก่แถวฉลียงกู มันเจบ u, น็บยู่อย่างหลุดจามันข้างตะเข็วมันเี้เดื่อก็มันินนเดเขียวโชว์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 ว and sweet little ชมแปย่างนีจุบจุ๊บม่ด,มไดิไปเมื่อทุกคนตาพากเพลิได้ยางออกมาเลยได้ยางออกมาแล้วเ,เราอะไรแถวเลี้ยงเนาะ กินได้เฮิงไปแบบออกมาแถวเลี้ยงเยอะยิงพี่น้องมึงมาเรื่องข้างในก,กันแถวเขาเป็นเลี้ยงอยู่แล้วเวื่อ <c oughs> ถือขโมาแล้วทุกคนขี่รถเลาะป่าพี่น้องวันนี้นะมออื่นเช้าเขาก็ไปกรุงเทพแล้วทุกคนคนได้พาสปรอร์ตแล้วเพราะว่าคนเ็ปพาสปรอร์ตใหม่มันตกหนามตกกาวนะัวเก่าเห็นพี่น้องว่าเ้าเขากลได้ทิไปกรุงเทพมื่นเช้าก็ไปแล้วทุกคนนา้าสแต่ซิวพี่นองเอวงการดยแบบ ขี่ปุ่นนะขึ้นซิวเต็มเลยผู้สาวซ้ำหน่อยกับแบบนี้แหละทุกคนบวบอะไรก็ไปก็หัวขี่รถอย่าไปต้องเงี้ยมองนี่ก็เป็นแล้วจับจิ้ินุ่ม หลังจากเก็บพักมาเราทุกคนเดียมือนี้เขาจะไปส่งน right. ้องขาวพี Fuji, ่น้องเขึ้นไิไปกรุงเทพเราทุกคนคือสิไปได้อยู่เรกพี่น้องมาในพาสปอร์ตได้ใหม่เลยเราจะออกเดินทางเราทุกคนไปส่งมาส่งโดยรถจักรวันนี้นะคือสิไปเด้อความปลอดภัยสวัสดิภาพก็ยังไม่หาไข่มดแดงไข่มดแดงบอลุูนหลุมเลยมันสิแปลนี่คนทั้งในบอลตักแต่ว่ามันหนักสชมุนอะไรวะ พี่ฮอดแม่ม er ันน en ู <SL> ้นได้ดีนะได้ดีห่อโซอินแล้วมาให้ลูกเอ้หัวหล้วน้องหลอนอยากกินยังไงนี่พี่น้องเขาเห็ดทิพย์พักกระโดนห่อเมียงหมดแดงน้องหลอเราเลยสั่งแม่เราใค่หมดแดงให้กับแม่มันเลยกระโดนเห็ดเมียงชิ้นแจ๊บแต่ก็มาตีไข่อ๋ออะลงหลุมเลยอันนี้ไปลแหงโอแม่กี่ไห้เพื่อนกันจะไปน้ำได้ไงข้าวอร่อยนี สบยแล้วไว้พอมนแน่แม่หมอนะหมากเนี่อันจะมาข้าก้อนี้ขามล็หมานเนี่ยอันจะเอออยากบึงยังก่อนหมากหู้ลิงหมเขาม็หอยนี่นะก็บซสมได้แล้วอะแล้วเอาไปเก็บสมี่มันด้วยเราเก็บหมาหูลิงไปให้ลูกเราโซอินละเออเดี๋ยวค่อยกินเยอะหมากหู้ลิงเขาเซนนี่เออสม สจมบจบหมักหูลิงกันนี่พุงน่ไปหาจุกของลูกสาวาลรวนี่เป็นอหมูลิงอ้ขึ้นมากระตกันะเาไปอ่านาไปคุดมันแซงนี่เห็นมลลายมกลายนี่รู้สึกว่าลายแห้งแต่โบชักเรากินได้ถ้งดิไมเผ็นั่งกินหมดกินดำกันเด๋อใช่ค่ะกรทป๋องชบมีอะไรอบะเก้อก็เป็นซุปโซมอไรก็เป็นะไรเมื่อยกระตนกระโตไอากาศหอนด้้ได้ด้ได้ไบอกกัน ขั้นบนนที่ดกเราบูถาว่าเจ็บกระตุ้นเอยู่บเป็นชุกรูปแล้วไคไปส่งไปทุกคนแต่ว่าเช้าขาวหนังกลางหนังลังเลยไปส่งเช้าขาวต้มยกอนเยไว้พอดในหน่องเลยก็สวัสดีฮะงินฮคำให้ได้ลายคอยสมกระหทาอยดั้วยหายังกระให้ได้อันนั้นเงินแค่ได้เงินฮักคำให้ได้ค พวกที่ขี่ประยากฮะเด็กคนงามอยู่เลยอ่ะกำลังเดินทางไปส่งสาวขาวทุกคนทวีตวอลจะขี่รถยักษ์ไปพี่น้องบอแล้วบอนบอกว่าบอลจะขี่รถใหญ่ไปส่งคนะก็จังหน้มาส่งพร้อมกันเลยทุกคนน้องไปปลาแล้วพี่น้องนก็ไปบ๊ดน้องพี่น้องบึงมันบึงบังไผ่กับมาใหม่แันแมนนี่ได้บุญของไทยเหม่อน มาวาะไปแ้วเกียวเกียวม่ย okay. ังกบวาไปเกี่ยวอะรนยว่าว่ากาวนเกี่ยวอพี่น้องาทอกัอยู่ฟอมุนกับมวนเราแต่ว่าเ่ากับจาเป็นต้องไปหาเงินเห็ุงานเหานหาเงินมาหอดแล้วทุกคนเซขาวยังบลงรดู่แล้วก็ว่าคันบะลงหนดอ่าโดยสารคันใหม่สิมาสีไปยงสีไปยเาต้องไปดูเหลืองแล้วกันนั่งถ่ายก็พาลง จะไปกรุงเทพไม่จะไปทางไหนเต้โดยสารโดยสารม,มีอยู่แล้วพี่น้องบอลนี่เป็นคิวรถเอ๊ยคองบอลไลน์มันได้เนาะมันใหญ่มันขาดเต้ถงนะเดี๋ยวมันจะซ่อนเต้เต้จิ๋วรถ อาจารย์ฝ้ายนี่ค่ะ 把货吃完啦。 แจคของเหลนได้พี่น้องคนพักเออเพนันมาลัดเอาผู้โดยสารอ่นานมาแต่อันานอ่านจะเป็นเขตแบบเมืองเขาเนาะเข้ามาแล้วก็สิม,มาต่อขึ้นสวรรค์รถคันนี้เที่ยวรถสวรรค์ที่ไม่รถเมฆก,กับรถโดยสารประจําทางอ,อยู่เมืองสองคอนตลาดปักซองพี่น้องเมืองสองคอนแขวงสวรรค์ตะเคียนแล้วก็เป็นทางลง,งหงพยาัานแล้ก็จะเป็นธนาคารบายบาย โชคดีก้อยสมพรด้อก้อยสมหวังเจ้าหนุ่มจดีเมื่อเราเป็นน้องเจ้าวเมื่อปี๋ยวเส่งเลือกเส้นเลี่ยงอยู <g> ่ <iggle> ไปไปไปแล้วเด้อ <c oughs> ไปโชคดีแคอกันสง่งเราี่นอ้องอีกประมาณชิปนาทีรถเหิดเป็ออกแต่ว่ามาอล้าง <c oughs> ร้านหน่อยมานหนำี่น้อง <c oughs> ร้านหน่อยก็อยากได้เคเรื่องเล่นเอาจ,จุ๊มาเสียพลอยก,ก่อน กัดแล้วเต่ได้บ่อืมห่วยามาแต่ซีปนเอาคำคือมัดไว้เนี่ยนทะุกคนอันนี้บอลสีแยกรถลดลายทุกคนสีแยกลงละหากับลงห้องหมอกับทางไปปากเซขึ้นเบียงไปสวรรค์ าจากไหนกันนะค้าอยแล้เดียวเราเลือกซ้ำชิ้นเลือกเลือกด้วยร้อยซ้ำชิ้นเลือกอืมพ้ย